เขาไป
รับขวัญหินหรือว่าเรียกขวัญ
เรียกขวัญไปจองใดอะไร
เรียกขวัญหิน ก็คือพบหินลอย
เหนือน้ำ
ลอยเหนือน้ำมา
ตอนนี้เขาขึ้นไว้บนบกหรือเปล่า
บนบกเลยทำพิธีเมื่อวาน
หินใหญ่ไหม
ก็ ใหญ่ละออด้วย
ใหญ่ละออเนี่ย
สวยละออนี่สวย
มันเท่านี้เนาะ
มันลอยขึ้นมาเลย
เพราะว่าคนไปงมหอยแล้วหันมาเห็นพุ่งมาน่ะน้ำมันเดือดน่ะพอไงไปโอ้โห
มันปรุยขึ้นมา
มันเดือดมันมี
แล้วก็ได้เลขอะไรครับ
543
543
แล้วก็51
51
ก็ย้ายเข้ามาก็63
ย้ายเข้ามาก็63
ก็คือย้ายเข้ามาที่วางไว้ที่63
ที่แน่นอน
อะไรบุญ เนี่ยกรอมหกแน่นอนเลย
โอ้ยหน้าตัว
นี่อ่าวกรอมนี่ ข้างล่างอ่ะสุดน่ะ ดูสิในจอ เหมือนหมด
ซี
ซีกันนา
ซีกันซีกันนาเลยเก้าเก้าเลขเก้า
กันกระตุ้ย
หนึ่งนี่สี่สองหกหน้าตี194 บอกว่ากรอม 94
ก็ได้เคย
สี่จะบาเชนเลยโอ้ยหน้าตัวไม่เช่นจะนะ99บ่
สี่สี่เยนุกโจเลย
สี่เฮ้ยเมียนโอ้ยเจ๊สี่เฮ้ยเอาเฮ้ยก็เลยบาเชนกละ
144มัน94คือ44เฮ้ยสี่หลังปีตู้นู่น
สี่ลังปีตู้ บางคนเห็นสี่เป็นสอง
เคยถูกมาไหมพี่
ก็เพิ่งเห็นเพิ่งทำนี่ทำ890ก็ถูกโกฮานอยเลย
อ๋อ890ออกฮานอยเมื่อวาน
จ้ะไม่ออกตอนวันพระเลยนะอยู่ตอนวันพระ
890ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวานออก9 95
จ้าออก95แต่เจ้าหนึ่งเขามาเอาเขาก็ถูกมาดูเขาดู3 วันแล้วก็ถูก3 วัน
ถูก3 วันได้3 วันเป็นฮานอยเขาก็ถูกกันใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมจะบอกนะ
แต่ยังไม่รู้ฮานอยออก5 โมง
แต่เมื่อวาน 78 98
มาดูฝั่งนี้ดิเห็นชัด
วันนี้เอากันไก่
จ้า
ข้างบนใช่ไหม20
ไหนเห็นอะไรเก๋
มันออกไปแล้วนี่ ใช่ไหม
เมื่อวานเขามาดูเขาถูกเลยแต่วันนี้อีกเจ้าที่ดูเมื่อวานน่ะถูกแต่เขามาดูอีก
20นั่นไง
เดี๋ยวผมจะไปส่องนะครับ
แต่อันนี้ก็จะขอกันสำหรับงวดนี้แต่ไม่เกี่ยวกับร่างทรงนะร่างทรงก็จะเป็นคืนพรุ่งนี้แต่ไม่รู้เวลาไหน
อันนี้คน
นะครับถ้าเพื่ออาจารย์ไหนเรายังไม่ทราบแต่เราจะ
มาจนทั่วแล้ว
แต่